สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ เช้านี้กับคนเกษตรมือใหม่ครับผม ก็ห่างหายไป 2-3 วันนะครับ <laughs> ก็ เนื่องจากว่าติดภารกิจนะครับ ติดภารกิจวันนี้ก็กลับมานะครับ วันนี้ก็จะมาให้ปุ๋ยอินทรีย์ ต้นมังคุดนะครับ ซึ่งเป็นมังคุดต้นนี้แหละนะครับ ต้นที่ ผมทำคลิปไปคลิปก่อน ก็วันนี้ก็มีการแทงยอดนะครับ แทงยอดออกมานะครับ ออกมาเยอะเลยนะครับนี่ เป็นยอดขึ้นมาอีกฉัตรนะ อีกฉัตรหนึ่งนะครับเพื่อนๆนี่นะนี่ นะครับ ก็แทงยอดนะครับ วันนี้ก็เป็นการให้ปุ๋ยอินทรีย์ก็คือนี่นะครับ ก็เป็นปุ๋ย ขี้วัวนะครับ เพื่อนๆ นี่ครับ ก็เป็นปุ๋ยขี้วัวที่ ก็ผมเลี้ยงวัวนะครับ แต่ก่อนนะก็ นำมากองไว้นะครับ กองแล้วก็นำใบไม้เนี่ย ก็มาทับถมไว้อย่างนี้นะครับ ต่อมาเขาก็กลายเป็นผงนะครับ เป็นผงดินนะครับเนี่ย ก็เป็นดินหมักอย่างดีนะครับ ก็เป็นดินหมักมูลขี้วัวนะครับ ผสมใบไม้อย่างนี้นะครับ มันก็เป็นปุ๋ยอินทรีย์อย่างดีนะครับเพื่อนๆก็ไม่ได้ใส่นานแล้วนะครับ ก็ตัวนี้ผมก็ไม่ได้ใส่แบบบ่อยๆนะครับ ก็นานๆจะใส่ครั้งหนึ่งนะครับ ก็ปลูกแบบชาวบ้านนะครับ เพื่อนๆปลูกแบบชาวบ้านเรานี่แหละนะครับไม่ต้องอะไรมากมายนะครับ ที่มังคุดผมปลูกเนี่ยก็ไม่ได้ยุ่งยากเหมือนกับ ทุเรียนเท่าไหร่นะครับ ทุเรียนนี่ก็จุกจิกหน่อยนึงนะครับ ส่วนหญ้านะครับนี่ หญ้าผมก็จะตัดนะครับ ตัดหญ้าออกนะครับ นี่ ตัดหญ้าออก ตัดหญ้าออกเหมือนทุเรียนเลยนะครับ ตัดเอานะครับ ตัดแล้วก็ ก็จะเป็นหว่านปุ๋ยนะครับหว่าน ขี้วัวผสมใบไม้เนี่ยหว่านรอบๆนะครับ หว่านก็ไม่ได้เข้าไป ชิดโคนต้นนะครับหว่านก็ห่างทรงพุ่มออกมาเนี่ยนะครับ ประมาณฟุตหนึ่งเนี่ยผมก็หว่านออกมาเลยครับ ยิ่งหว่านข้างนอกยิ่งดีนะครับหว่านข้างนอกเนี่ยเพื่อกระตุ้นรากเนี่ยล่อรากเขานะครับ ก็เป็นการให้ปุ๋ยอินทรีย์อย่างนี้นะครับเพื่อนนะ ส่วนตัวนี้นะครับ ส่วนตัวนี้เนี่ย หญ้าพวกนี้ที่โคนต้นเนี่ยก็ถอนออกเหมือนกันนะครับเนี่ยก็ถอนออกนะครับเนี่ย ถอนออกเหมือนทุเรียนนั่นแหละครับ ผมก็ทำเหมือนทุเรียนเลยนะครับนี่ เนี่ยถอนออกอย่างนี้นะครับเนี่ย นี่ นะครับ เนี่ยถอนหญ้าอย่างนี้นะครับเนี่ย ถอนออกเลยนะครับ ถอนออกเลย อันนี้ อ๋อมะขาม นี่ครับ นี่ ดินมันผงนะครับ เป็นผงเนี่ยนะครับ ก็ถอนออกนะครับ ผมจะตัดหญ้านะครับเพื่อนๆตัดหญ้าแล้วก็เดี๋ยวจะถอนอีกรอบนึงครับ ถอนอีกออกอีกหน่อยนึง แล้วก็ ถอนตรงโคนต้นนะครับ ถอนออกแล้วก็ตัดหญ้ารอบๆเนี่ย แล้วก็หว่านนะครับหว่านดินหมักเนี่ยนะครับเพื่อนนะ เดี๋ยวผมตัดหญ้าก่อนนะครับ ตัดหญ้าเสร็จแล้วนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ ดินหมักนะครับ เนี่ยดินหมักขี้วัวนี่แหละกับใบไม้เนี่ยครับ ก็จะหว่านนะครับหว่าน ก็ปลูกง่ายๆนะครับเพื่อนๆก็คือทำง่ายๆไม่ต้องทำยากนะครับก็ไม่ต้องไปอะไรมากมายนะครับ ก็ปลูกแบบชาวบ้านนะครับนี่ ครับ ถ้าโตได้ก็ปลูกไปแบบนี้แหละนะครับเพื่อนไม่ต้องไปอะไรมากมายนะครับนี่ก็หว่านนะครับหว่านเนี่ย หว่านใต้เนี่ยห่างให้ห่างทรงพุ่มออกมาสัก ฟุตหนึ่งนะครับที่ผมทำนะครับนี่ก็หว่านกระจายแบบนี้นะครับ เนี่ย หว่านเนี่ยห่างปลายทรงพุ่มออกมาเนี่ยเหมือนทุเรียนนะครับปลูกทำเหมือนทุเรียนเลยนะครับที่ผมทำ นี่ครับก็หว่านไปนะครับ ก็ไม่เปลืองหรอกนะครับเพื่อน ถังนี้ก็ได้ประมาณ 2-3 ต้นนะครับ เนี่ยทำไปเดี๋ยวไปใส่ทุเรียนด้วยนะครับ เนี่ยนี่ครับเป็นดินหมักนะครับ เนี่ยหว่านไปเนี่ย ประมาณนี้นะครับประมาณนี้แหละนะครับนี่หมดไปเนี่ย ประมาณนี้ครับนี่ ก็ ไม่ได้ไปใส่อะไรที่ว่าน้ำหมักน้ำอะไรนะครับที่ผมปลูกนะไม่มีนะครับ ก็ใส่เฉพาะดินหมักมูลขี้วัวกับใบไม้นี่แหละนะครับเพื่อนเศษใบไม้เนี่ยที่ทับถมกันเนี่ยทำเป็นดินหมักนะครับ ส่วน พวกยากำจัดแมลงหรือแรงต่างเนี่ยก็พ่นทุเรียนให้ หลังจากพ่นให้ทุเรียนแล้วก็มาพ่นให้มังคุดอย่างนี้นะครับก็ส่วนมากจะใช้สารชีวพันธุ์นะครับเนี่ยพวกแมลงเนี่ยเยอะแยะเลยครับ กำลังมาเนี่ยยอดอ่อนเนี่ยเดี๋ยวเย็นนี้จะมาพ่นให้นะครับเพื่อน นี่ครับ วันนี้ก็ มาให้ ดินหมักนะครับ เป็น ทางดินนะครับก็คือเป็น อินทรีย์นะครับเพื่อนๆนะเป็นวัตถุอินทรีย์เกี่ยวกับดินหมักนะครับใบไม้นะครับ ทำให้ดินมันร่วนนะครับนี่นะครับ ส่วนโคนต้นผมก็ทำแบบนี้แหละนะครับนี่ นะครับเหมือนทุเรียนนะครับเพื่อนๆเนี่ยโคนต้นก็ไม่มี เป็นหญ้าแบบลักษณะนี้นะครับนี่ โตแล้วนะครับนี่โคนต้นนะครับ นี่ เนี่ยโตขึ้นเยอะนะครับเพื่อนๆเนี่ย โตขึ้นนะครับมังคุดฝ้ายนะครับ ปลูกแบบชาวบ้านนะครับปลูกแบบชาวบ้านธรรมดาธรรมดาไม่ต้องไป คือว่า เราไม่ต้องไปคิดอะไรมากมายนะครับ ปลูกไปนะครับ โตขึ้นมาก็เลี้ยงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องไปหาอะไรมาใส่แบบที่มันเยอะแยะนะครับ ประมาณนี้ครับเพื่อนๆขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่มาติดตามรับชมคลิปนี้นะครับ เกี่ยวกับการทำ ตัดหญ้าแล้วก็หว่านดินหมักให้กับต้นมังคุดต้นนี้นะครับ ขอบคุณครับผม ที่รับชมนะครับ คนเกษตรมือใหม่สวัสดีครับผมสวัสดีครับ